สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่อง อีสานพออยู่พอกินครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมา หาไต่เขียด เขียดโม้ครับ ไปลุ้นนำกันครับว่าสิหมานบ่ครับ ไปครับ แล้วพ้อโตสิ อัปเดตให้เบิ่งอีกเที่ยครับ พ้อตัวแล้วครับ บ่รู้ว่าพี่น้องสิเห็นบ่ครับ เรียบร้อยครับ ลุ้น พ้ออยู่ครับตัวหนึ่ง บ่รู้ว่าพี่น้องสิเห็นบ่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง สองแต้ม เรียบร้อยครับ พี่น้องเห็นบ่ครับเห็นแต่ตา ครับตัวนี้พี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง เบิ่ง เป็นมีอีกบ่พี่น้อง นี่ครับพี่น้องตัวหนึ่ง บ่รู้ว่าพี่น้องเห็นบ่ เรียบร้อยครับ ตัวใหญ่ครับ เรียบร้อย น้องนิดนึงเอฟนะครับ เรียบร้อยเนาะ พี่น้องตัวนึง เอ้าคือบ่เต้นเลยพี่น้องโอ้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 ได้พี่น้องพี่น้อง สองตัวแล้วพี่น้องอยู่นำกัน อ๋อคือบ่เต้นเลยพี่น้อง พี่น้องคือบ่เต้น ฮะพี่น้อง เต้นแล้วบ่ เดี๋ยวสองแต้มมาพี่น้องลุ้นกัน เอามันคือบ่เต้นพี่น้อง เรียบร้อยสองแต้มพี่น้อง นี่พี่น้องตัวนึง พี่น้องเห็นบ่ เรียบร้อย บ่เต้นพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง มาพี่น้องก็มา สรุปผลงานนะครับ มื้อนี้ก็ได้ สิบกว่าตัวนะ สิบกว่าตัว ยี่สิบกว่าตัว ครับพอได้อยู่ได้กินพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ พออยู่ได้กิน ก็ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ ก็ฝากพี่น้อง กดติดตาม ช่องอีสานพออยู่พอกิน ไม่ได้พี่น้อง ก็เข้ามาสวัสดีครับ